การสอบเข้ารับราชการนั้น มีระเบียบภายในว่าจะต้องไม่มีรอยสัก ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นมีผู้สอบครับรับราชการได้ผ่านทั้งข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์แต่เมื่อตรวจร่างกายปรากฏว่ามีรอยสักอยู่ที่ก้น <coughs> ก็เลยทางหน่วยงานก็เลยมีความเห็นมีมติว่า ผู้สอบดังกล่าวนั้นไม่ผ่านการ คัดเลือก รับราชการเพราะมีรอยสักแม้จะมีการลบแล้วแต่ยังมีร่องรอยให้เห็นอยู่ บุคคลดังกล่าวก็เห็นว่า ความเห็นหรือมติดังกล่าวนั้น ไม่ชอบหรือเป็นการ กลั่นแกล้ง ทำให้ตนเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็เลยนำเรื่องดังกล่าวนั้นไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ซึ่งศาลปกครองก็ได้ดูตั้งคำฟ้องและคำให้การของหน่วยงาน <coughs> เห็นว่า รอยสัก ซึ่งอยู่ตำแหน่งที่ก้นอันเป็นที่ลับ หากไม่ได้เปิดเผยก็ไม่มีใครบุคคลใดสามารถ มองเห็นได้อย่างชัดเจน และก็บุคคล ผู้ฟ้องคดีนั้นก็ได้ลบ รอยสักดังกล่าวนั้นแต่ยังมีร่องรอยตำหนิให้เห็นว่าเป็นรอยสักเป็นรูปสัตว์อยู่ที่ก้น <coughs> รอยสักดังกล่าวนั้นอยู่ใน ตำแหน่ง ที่เป็นของลับ หาก ใครไม่ไปดูในตำแหน่งดังกล่าวก็ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้และตำแหน่งรอยสักนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานการประกอบอาชีพรับราชการดังกล่าว ซึ่งระเบียบดังกล่าวนั้น ซึ่งต่างหน่วยงานให้มีความเห็นว่า รอยสักที่อยู่ในตำแหน่งที่ลับนั้น ซึ่งเป็นตำแหน่ง ก้น ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการ ทำงาน มติดังกล่าวศาลปกครองไม่เห็นด้วย ก็เลยมีคำสั่งให้หน่วยงานนั้นรับบุคคลดังกล่าวผู้ที่สอบผ่านหรือบุคคลที่ฟ้องคดีนั้นเข้ารับราชการ นะครับ ในคดีดังกล่าวก็ได้เห็นว่า ให้ความรู้เลยว่า บางครั้งเรา สอบผ่านทั้งข้อเขียนสอบสัมภาษณ์แต่มาติดที่การตรวจร่างกายนั้นไม่ผ่าน บางครั้งเป็นรอยสักรอยปานหรือตำแหน่งต่างๆนั้น หากเราเห็นว่าคำสั่งมติดังกล่าวนั้น ไม่ถูกต้อง ไม่ชอบ หรือเห็นว่าคำสั่งนั้นเราหากจะ นำมติดังกล่าวนั้นไปขอให้ศาลปกครองพิจารณาอีกครั้งหนึ่งว่ามติหรือความเห็นดังกล่าวนั้น ถูกต้องหรือไม่ ซึ่งศาลปกครองจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผู้ที่ เห็นว่าการกระทำของตนเองนั้น ตนเองได้กระทำในสิ่งที่ถูกต้องและพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้ว นะครับ ปัญหาต่างๆบางครั้งหากเราท้อแท้หรือเราเห็นว่า เราหมดสิ้นหนทางแล้ว อย่าลืมว่า เรายังมีที่พึ่งอยู่อีก ที่หนึ่งก็คือศาลปกครอง ศาลปกครองจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย หากท่านมีปัญหา รีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักหากไม่รู้จักใดโทรมาปรึกษาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับ สวัสดีครับ
ป่าลังคน ย่อมสวยงามทำมันให้เต็มที่ อีกไม่นานคงถึงฝั่งฝัน